สวัสดีค่ะ ตอนนี้ค่ะ เอาความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานอยู่ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิมาให้ชมนะคะ ช่วงเตรียมงานตอนนี้นะคะ ความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานค่ะ เพิ่มความสวยงามสีสันแห่งความสวยงาม เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ บรรยากาศค่ะ การเตรียมงานนะคะ ดูสีสันสวยงามค่ะ จัดเตรียมเพิ่มเติมขึ้นเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ชมของการเตรียมงานนะคะ ตรงนี้ก็เป็นพระศรีวลีมหาลาภค่ะ ใครเห็นภาพนี้ก็ กราบขอพรจากองค์พระศรีวลีมหาลาภได้เลยนะคะ พระศรีวลีมหาลาภพระแห่งโชคลาภค่ะ ประทานพรโชคลาภสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เห็นภาพนี้ค่ะ ขอให้ทุกท่านขอพรได้เลยนะคะ ขอให้พบแต่ความดี ไม่มีความทุกข์นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ บรรยากาศภายในงานนะคะ ตรงถัดมาก็เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลค่ะ จุดกองอำนวยการนะคะ ถัดมานะคะบรรยากาศค่ะ ถัดไปที่มองเห็นก็จะเป็นลำวงการกุศลนะคะ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกค่ะ วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ หน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลบ้านเพชรค่ะ ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็น ลำวงการกุศลนะคะ ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็คือลำวงการกุศลนะคะ จัด เพิ่มสีสันความสวยงามเพิ่มขึ้นเลยนะคะ บรรยากาศอยู่ที่วัดหรดีตำบลบ้านเพชรอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิค่ะ ความคืบหน้าในการจัดเตรียมงานเอามาให้ชมเลยนะคะ บรรยากาศค่ะ ดูความสวยงามนะคะ งานจะเริ่มวันที่ 29 30 31 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ไปถึงวันที่ 1 มกราคม ปี พ.ศ. 2568 ในงานก็จะมีมหรสพสมโภชทุกวันนะคะ ขอเชิญค่ะ มาร่วมทำบุญใส่บาตรเสริมบารมี เสริมสิริมงคลให้ตัวเองให้ครอบครัวค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่อฟ้านะคะ ที่จะยกขึ้นไป ประดิษฐ์อยู่สถานอยู่ข้างบนโบสถ์ค่ะนี่ค่ะ คือช่อฟ้านะคะ ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นจุดจกไหเสี่ยงโชคค่ะ ตรงนี้ค่ะ ดูความสวยงามในงานจัดเตรียมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดตักบาตร108ค่ะ แล้วตรงที่มีข้างในก็จะมีพระแก้วมรกตทรงเครื่องค่ะ ขอเชิญทุกคนนะคะ เห็นภาพนี้ก็กราบไหว้ขอพร พระแก้วมรกตทรงเครื่องค่ะ สีเขียวมรกตสีเขียวเหนียวซับนะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ จุดต่อมาก็จะมีฆ้องนะคะ ฆ้องที่ตีดังกังวานทั่วจักรวาลค่ะ อยากให้ชื่อเสียงโด่งดัง ก็ต้องมาตีฆ้องนะคะ เพื่อให้เป็นสิริมงคล เสริมบารมีเสริมสิริมงคล ดังก้องกังวานทั่วจักรวาลเหมือนฆ้องใบใหญ่ค่ะ มานะคะ มาร่วมทำบุญตักบาตรเสริมบารมีเสริมสิริมงคล ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ ดูการจัดเตรียมงานค่ะ เพิ่มความสวยงามสีสันความสวยงามค่ะ มานะคะ มาทำบุญใส่บาตรมาเสริมบารมีไปด้วยกันค่ะ ที่วัดหรดี ตำบลบ้านเพชร อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะคะ งานเริ่มวันที่ 29 30 31 ธันวาคม พศ 2567 ไปถึงวันที่ 1 มกราคม ปีพศ 2568 ค่ะ ในงานก็จะมีมหรสพมาสมโภชตลอดนะคะ ขอเชิญทุกคนค่ะ มาร่วมทำบุญใส่บาตรเสริมบารมี เสริมสิริมงคลไปด้วยกันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางช่อง YouTube อุดม Channel ค่ะ พิมพ์ภาษาไทยอุดม ภาษาอังกฤษ CHANNEL อุดม Channel ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทางช่อง TikTok วรวิทย์2462 ด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ นิพพานะปัจจโยโหตุ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ พบแต่ความดีไม่มีความทุกข์ค่ะ นิพพานะปัจจโยโหตุค่ะ สาธุ สาธุนะคะ เอาสิ่งดีๆ งามๆ มาฝากมาชมนะคะ ให้กดไลค์กดติดตามขอพรไปด้วยกันค่ะ สาธุ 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 อนุโมทนาสาธุค่ะ